สวัสดีค่ะพี่น้อง
อิหยังล่ะแม่
ช่องไฝทองแฟนเพจนะคะมื้อนี้ยายไฝ พาพี่น้องมาอัปเดตมาพบกับ
ไปทองแฟนเพจ
เรื่องกระดาษ
หัวหน้าผู้นำทีมงานของเราอีกคนหนึ่งนั่นก็คือบอส
ไม่ใช่เอก
สดบ่นี่
นุค่ะซึ่งช่วงหลังๆมาในช่วงโควิดนี่ก็รู้สึกว่าสิห่างๆกันจักหน่อยเพราะว่าบอสเพิ่นอยู่ขอนแก่นเนาะค่ะเนาะโดนๆก็จังมาเยี่ยมยามถามข่าวกันเทื่อหนึ่งนะคะสวัสดีค่ะบอส
เอาเนี่ย สวัสดีครับ
เป็นจั่งใดแหน่ค่ะช่วงนี้กิจการต่างๆนานา
ช่วงนี้ก็เฮ็ดงานหาเงินแหล้วเนาะแม่ ผู้อยู่บ้านพักก็ไลฟ์สดแหล้วผู้อยู่ขอนแก่นก็ไป เหตุการณ์เฮ็ดงานหาเงินหาทองพอได้ใช้ได้สอยไปซั่นล่ะ
กิจการอิหยังแหน่ค่ะของหัวหน้าอยู่ทางขอนแก่นพู้น
อ๋อตอนนี้ช่วงนี้ขายปุ๋ยครับตอนนี้เฮ็ดปุ๋ยปุ๋ยกำลังออกดี มื้อละรถสองรถก็พออยู่แล้ว พอได้หาเงินหาคำอยู่ครับ
มีปุ๋ยกับมีอิหยังแหน่ค่ะ
ผมเฮ็ดอาหารเสริมนำครับที่จั่งอั่นยาตาบำรุงสายตานั่นล่ะ
ฟ้าไลพัด
ครับฟ้าเลยผัดนั่นล่ะ
แล้วก็สบู่ฟ้าไลแคร์
อืมครับ
แล้วก็ฟ้าไลโก เครื่องดื่มสมุนไพรบำรุงร่างกายฟาไลโก
<laughs>
นะคะแล้วก็
แม่นครับ
เครื่องดื่มบำรุงสายตาฟาไลพัด
ฝาก สวัสดีพี่น้องทุกผู้ทุกคนนะครับเด้อนะครับที่ติดตาม เพจแม่นบ่
แม่นค่ะเทิงจะลงเทิง
แม่
YouTube เทิงเพจนั่นล่ะ
เทิง YouTube เทิงเพจแพร่ YouTube เด้อ
เราลงเพจปั๊บเขาขัดดอกเลย
เออๆๆๆ
ไม่ยากจักเม็ดเขาลงก่อนได้เปรียบ
<laughs> เอาตอนนี้รอนี่บ่ไลฟ์สดบ่แม่
คลิป
เด้โอ
อันนี้แม่อัดคลิ้ปค่ะ
อัดคลิป
คันเราไปลง
อัดคลิป
YouTube ก่อนนั่นจังเขาจังเสียเปรียบ
เออ เออๆๆๆ
เพื่อสิไลฟ์สดเนาะ ไลฟ์สดซะไปหยังพี่น้องจั่งคุยนำ
ๆโอ้ อะไรล่ะครับก็สวัสดีพี่น้องสุผู้สุคนครับติดตามเพจ
เออ
แม่ไฝนะครับไฝทอง Channel บ่
ค่ะ
เพจไฝทอง Channel แล้วก็ YouTube ไฝทอง Channel ครับเพจไอ้ครับยังก็เพจแล้วก็ YouTube โนแพสารแหน่ Channel ครับ กะช่วงนี้มีแต่กำนันแพรลงพอนุกก็ยากเฮ็ดงานอยู่
ค่ะ
ช่วงนี้ก็เป็น คือในขณะที่ยังบ่ได้ซ้อมเนาะ ก็ ขอเวลา อัน พิมพ์เงินจักหน่อย <laughs> ขอเวลาหาเงินจักหน่อยแหน่ครับ
ขอเวลาทำใจวะ
ขอเวลาทำใจ <laughs> นะครับกะผู้ใดที่ ติดตามหมอลำนามวิหคนะครับหรือหมอลำเสียงวิหคก็ขอบคุณหลายๆเด้อครับเด้อนะครับก็ให้พี่น้องเขาเบิ่งไลฟ์สดกลุ่มปิด ทุกรอบนะครับที่เราจัดขึ้นนะครับก็ ทุกคนก็ยังเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันนะครับซอยกันเฮ็ดซอยกันสร้างคือเก่านั่นล่ะครับ ก็ฤดูกาลที่สิมาคันออกงานได้สาธุอยู่ดีมีแรงก็ให้พี่น้องซอยสนับสนุนวงหมอลำเสียงวิหคหมอลำนามวิหคคือเก่าล่ะครับ
อันในความคิดของหัวหน้าตอนนี้หัวหน้าคิดว่าจั่งใดเป็นตาเราได้ออกร้องออกรำง่ายบ่
ก็ตอนนี้ฟัง ฟังกระแสฟังข่าวฟังจากผู้หลักผู้ใหญ่หลายๆภาคส่วนอยู่ครับว่า เราเป็นตาได้พากันเก็บตัวซ้อมกันง่ายบ่แล้วก็สิได้ออกงานกันง่ายบ่หรือสิได้ออกแท้บ่ก็ตอนนี้ก็ได้สอบถามผู้นั้นผู้นี้เรื่อยๆอยู่ครับ
ค่ะ
เดี๋ยวคันมีความชัดเจนจั่งใดก็จั่งค่อยสิ แจ้งพี่น้องอีกรอบหนึ่งนะครับแล้วก็จั่งค่อยสิประกาศรับสมัครน้องๆแดนเซอร์เพิ่มนะครับหรือว่าเราก็สิได้รวม แดนเซอร์ เก่าๆที่อยู่นำเราอยู่ตอนนี้ให้เข้าบ้านพักนะครับโดยเฉพาะผู้ใดที่ฉีดวัคซีนแล้วแฮ่งดีหลาย นะครับก็คือคันผู้ใดมานี่คันบ่ได้ฉีดวัคซีนเราก็ต้องได้กักตัวก่อน แม่นบ่นะครับก็ต้องได้กักตัว
ค่ะ หมู่แม่ก็ลงทะเบียนไว้แล้วมีแม่มีแม่แด้
ครับ
ลงทะเบียนไว้แล้วสิฉีดรอฉีดรอเพิ่นเอิ้นอยู่ตอนนี้
ครับ ครับ
ค่ะ
ก็ ฉีดวัคซีนดีที่สุดครับเพราะว่ามันเป็นตัวสร้าง ภูมิคุ้มกัน แล้วก็เป็นหยังที่ ป้องกันโควิดได้นะครับจั่งใดก็อยากให้ฉีดอยู่ครับอยากให้ฉีดตอนนี้ก็พากันจองได้อั่นซิโนฟาร์ม
ไม่ไรทิปวะ
คือกันครับตอนนี้ ก็เดี๋ยวก็สิได้ฉีดกันแล้วนะครับก็รอคิวอยู่
มัดหนึงนี่แค่บาท
นะครับ
มื้อหนึงติเต็มเลย
ก็ให้พี่น้องมีความสุขหลายๆครับ
ร้อย
ในขณะที่หมอลำออกงานบ่ได้สิ่งเดียวที่หมอลำเฮ็ดได้ก็คือ
เบิดไป เพิ่นเอาไม้แรกบ่
ไลฟ์สด ให้พี่น้องได้เบิ่งเท่านั้นครับฉะนั้นแล้วก็ฝากแหน่เด้อครับเด้อพากันเข้ากลุ่มหลายๆแล้วก็ติดตามผลงานของหมอลำเสียงวิหคไปตลอดเด้อพี่น้องเด้อนะครับขอบคุณครับ
อันนี้ก็หลายแต่ อันเก่าตัวนี้ ขอให้นะ ให้เฮ็ดน้ำเขานะ หามาไล่มา แบบช่วงหลังๆ
ค่ะ เออแล้วรบกวนถามหัวหน้าอีกน้อยเดียว
ก่อนเตยล่าจากสามเพียง
ครับ
เรื่องงานของเรา
เพื่อท่านนะ
งานของเราในช่วงฤดูกาลที่หนึ่ง กับฤดูกาลที่สอง
ครับ
ในช่วงที่เกิดโควิดระบาดงานช่วงเดือนมีนาเมษาพฤษภาของเรายังอยู่แม่นบ่คะ
เหลือครับก็คือเจ้าภาพเลื่อนเอาครับ เลื่อนงาน จริงๆแล้วนี่งาน เดือน มีนาเมษา ของฤดูกาล64บ่ครับ65 65ก็มีงานไว้แล้วตอนนี้ก็คืองานที่เหลือจากปี64เนี่ยก็เอาไปท้อนใส่ปี65นี่ครับก็คือเป็นฤดูกาล64
ค่ะ
65ไปเบิดเลยครับเจ้าภาพเพิ่นก็เลื่อนเอาครับ เจ้าภาพเพิ่นก็เลื่อนจั่งสมมุติว่า
สมพรเสกโข
ปีนี้ผู้ใดจัดงานบ่ทันเพิ่นก็เลื่อนไปเป็นฤดูกาลอีก ฤดูกาลหน้าอีกจั่งซี้นะครับบ่ได้คืน บ่ได้คืนงานมีตั้งแต่เพิ่นให้เลื่อนเอาเพิ่นก็เข้าใจอยู่ครับสถานการณ์
ค่ะ
นะครับเพิ่นก็อยากจัดพอตายล่ะเจ้าภาพก็ดายแต่ว่าพอมันจัดบ่ได้ก็ต้องได้เลื่อนเอาครับ
ค่ะหมอลำก็อยากออกเพราะหมอลำเนาะหัวหน้าเนาะ
แม่นครับ
ค่ะขอบคุณหัวหน้าหลายๆค่ะที่ให้แม่ได้สัมภาษณ์ได้ให้แฟน
ครับ
เอาคือบ่ใส่หมด
เพลง FC เราได้เห็นหัวหน้าอีกคนหนึ่งของทีมงานของเรานะครับเพิ่นจะได้สำบายใจว่าเรายังเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันสมัครสมานสามัคคี
ครับ
เป็นอันหนึ่งอันเดียวกันคือเก่าเนาะค่ะเนาะหัวหน้าเนาะรักกันแพงกันค่ะ
ครับ
ใส่ใส่
แม่ไฝคือสัมภาษณ์เป็นทางการแท้แพร
ใส่เนี่ย
แพร แม่ไฝเลาคือสัมภาษณ์เป็นทางการแท้
จังซั่นล่ะ คนเฮา
เอาโอเคขอบคุณหัวหน้าหลายๆจ้าบ๊ายบายสวัสดีค่ะ
มันน่าจะเฮ็ด